วันนี้มาเดินตลาดนัดฮะไม่ได้เจอคุณกิ๊กมานานแล้วสวัสดีครับคุณกิ๊ก
สวัสดีค่ะน้าเล็ก
วันนี้เรามีอะไรมานำเสนอบ้างเนี่ย
วันนี้เล่นไม้สไตล์ไม้น้ำค่ะนี่มะลิน้ำค่ะ
อะไรนะ
มะลิน้ำ
มะลิน้ำ
นี่ดอกเป็นแบบนี้ค่ะอยู่แดดได้
โอ้โห แดดได้
จ้ะ
โอ้โหใบสวยนะเนี่ย
ใบจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ใบไปโอ้โหมัน
มีดอกด้วยอยู่แดดได้ค่ะ
เหรอ มันเหมือนพวกไอ้อะไรนะ
เหมือนบัวอเมซอนเล็กกว่าบัวปกติเลยค่ะ
เอออ๋อเหมือนบัวเมซอนหรือว่าค่ล้ายๆกัน
ใช ใช่เขาใบจะเป็นแบบนี้ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
ก็ถือว่าแปลกดีราคาเท่าไหร่เนี่ย
100 บาทค่ะ
100 บาท
จ้ะอันนี้ก็จะเป็นมะลิลาที่ว่าไว้ไหว้พระ
มะลิละหอมไหม
อันนี้จะ 120หอมค่ะแต่นี่ยังตูมไม่ใหญ่ค่ะอันนี้จะ120 บาท
120 บาท
มาด้วยชวนชมค่ะ
โอ้โหชวนชมสีสวยมาก
ตรงนี้สีแจ่มมาก
นี่
นี่ อันนี้จะมีชื่อนะคะมัมเบอรี่ค่ะ
โอ้โหอะไร
ลายสวยมากเลย
มันเบอรี่หรือมั
มัมเบอรี่
มแม่นั่นเหรอ
ค่ะ อันนี้จะอยู่180 บาท
180
จ้ะ อันนี้จะเป็น
โอ้โหดูอันนั้นดอกดูสวย
นี่สีสวยมากเลย
ดอกเนี่ยดอกสวยมากเลยนี่
ค่ะ อันนี้ก็จะมีชื่อนะคะ ชื่อบาร์บี้ค่ะ
บาร์บี้
120 บาทค่ะ
120 บาท
ไม้แดดอยู่แล้วค่ะ
สวยงามสวยงาม
อันนี้ก็จะมา น่ารักอีกแบบหนึ่งซ้อนเยอะ
เออ
อันนี้
ดอกสวยดอกสวย
สวยมากเลยค่ะชื่อเซ็กซี่ค่ะ
เซ็กซี่โอ้น่ารักจ้ะ
ชื่อของเขาค่ะ
เท่าไหร่นะ
120ค่ะ
120
สวยมาก
โอ้โห
แล้วมาได้ตัวนี้ อันนี้เป็นพวกทรัพย์มงคลค่ะนี่ก็ 120
ทรัพย์มงคลดอกสวยงามเหมือนกันฮะเนี่ยตระกูลดอกแฟนซีอ่ะสวยงามจริง
ค่ะ120 บาทค่ะ
120 บาทยกเว้นต้นนี้ 180
ค่ะ180 บาทเขาเป็นไซส์กระถาง8 นิ้วค่ะได้6 นิ้ว
6 นิ้วนะ
ค่ะมาด้วยอันนี้เป็นฝรั่งค่ะแป้นสีทอง อันนี้
อะไรนะ
ฝรั่งแป้นสีทองที่ว่าเอาไว้สำหรับดองบ๊วยทำอะไรเงี้ยค่ะ
แป้น
จะเป็นทรงแป้นสีทองก็จะมีเม็ด100
เท่าไหร่
เดียวค่ะ
100 เดียว
อันนี้ไซส์นี้ส่งได้นะคะ
อ๋อ ส่งได้ส่งได้
ใช่เป็นไซส์ที่ส่งได้ค่ะ อันนี้จะเป็นไม้น้ำค่ะจะชื่อเหลืองอัมพันธ์
ฮะ
เหลืองอัมพันธ์ค่ะดอกเขาจะเป็นดอกสีเหลืองชั้นเดียวเหมือนดอกคุณนายสไตล์คุณนายตื่นใสชั้นเดียวค่ะ
เหลืองอัมพันธ์ แต่เลี้ยงน้ำ
เป็นไม้น้ำเลี้ยงน้ำเหมือนบัวค่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
100ค่ะ
100 บาทโอ้โห
อันนี้คือบัวเมซอนค่ะ 100 บาท
บัวเมซอน เท่าไหร่
100ค่ะ
100อีก
อันนี้ลูกค้าจองแล้ว
ลูกค้าจองไว้ใช่ไหม
อันนี้จะเป็นมะลิซ้อนนะคะแต่เขาเรียกซ้อนพวงจะดอกเขาจะไม่ใหญ่มากแต่ออกเป็นช่อเป็นพวงค่ะ180 บาทลูกค้าจัดแล้วค่ะ
180จัดแล้ว
นี่ อันนี้ก็จะเป็นเข็มค่ะปกติบางรุ่นมา120ชุดนี้จะราคา100 บาทค่ะ ทุกสีเลย
สวยงาม
วันนี้มีอุปกรณ์นี่20 บาทกาบมะพร้าวเผื่อลูกค้าไปปลูก
20 บาท
ถุงละ20 บาท
น่าสนน่าสน20 บาท
จ้ะ
แล้ว
อันนี้เป็นระดาวันต้นเล็กค่ะอันนี้ 100 ค่ะ
มาดูนะ ลัดดาวัน ดอกเหมือนดอกพวกดอกกระเจียวดอก
เลี้ยงไปใหญ่ค่ะใหญ่เป็นด้นแขนเลย
สวยงาม
อันนี้เป็นไซส์ต้นเขายังเล็กดอกเลยช่อเล็กค่ะ อันนี้เป็นกุหลาบค่ะ
กุหลาบสวยๆ
จ้า150ค่ะ
150
ด้านนี้จะเป็นพุทธพิทยาดอกใหญ่ 100 บาทจ้า
พุพิชยาดอกใหญ่นะเนี่ยดอกใหญ่ฮะเนี่ย
ทำดอกใหญ่ อันนี้ก็เป็นพวกสนหอมสนกันยุงค่ะ100 บาท
100 บาทเหมือนกัน
เหมือนกันค่ะต้นนี้ใหญ่ก็เลยก็100 เดียวค่ะ
อุ้ย เนี่ย100เดียว
ทองอุไรจุ๊กี้เมาส์ค่ะ
โอ้โหทองอุไรมิกกี้เมาส์
จ้า100 บาท
ดูฮะดู ต้นนี้100 บาทฮะเนี่ย ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้
ไหวนะคะไหวแท้
มาวนที่ดูดอกกล้วยไม้
อันนี้จะเป็นรุ่นที่ว่าราคาอยู่80 บาทคู่150 ไหวแค่สวยๆสารพัดเลยค่ะ
แต่ว่า ดูแต่ละกอแน่นๆเลยนะเนี่ย
อันนี้คือจะเป็นรุ่นใหญ่บางรอบอะถ้ามันจะมีกอย่อมๆก็จะมีไซส์50 บาทแต่ช่วงนี้เลือกได้ก็จะไซส์ใหญ่มาขายก่อนค่ะ นี่กอใหญ่ๆ
สวยๆฮะกอใหญ่ๆสวย
อันนี้เป็นพวกตระกูลแดงลัดดาค่ะแด
ๆแดงแล้ว
งดำเลย
ก็80 บาทเหมือนกัน
เหมือนกันค่ะ เนี่ยสวยๆทั้งนั้นค่ะ
สวยๆเลยฮะเนี่ย
เนี่ย
ถือว่า
มีดูโตนี่
กอแน่นๆเราดูกล้วยไม้อย่าเพิ่งไปดูดอกอย่างเดียวดูที่กอด้วยนะ
ต้นสวยหมดเลยค่ะ
นะฮะเนี่ย
นี่ค่ะ
กอแน่นๆเลย
อันนี้ก็จะเป็นสไตล์ลูกผสมยาย่ามันจะเป็นไม้เมล็ดค่ะ
อืม
ได้แปลกแบบนี้แบบทูโทนดอกเขาจะโตออกทั้งปีอันนี้จะเป็นแบบสามปากเห็นไหมคะ
อืม อืม สามปาก
นี่ค่ะสวยมากเลยนี่ก็จะแบบสเปซแล้วแต่ลูกเล่นของเขาผู้ผสมเขาเยอะของยาย่าค่ะ
อืม อืมอืม ก็ชุดนี้80 ทั้งหมดเลยโอ้โห
คิดราคาเดียวกันหมดค่ะได้บางรอบอ่ะชุดนี้จะมาต้นละ100นะคะมีรุ่นนี้จะได้มาเท่ากันค่ะ
อืม อืมอืม
สวยๆแล้วก็อันนี้จะเป็นพวกไหวแท้ที่ว่าเขาคัดไว้รอลงกระถางค่ะจะ120 บาทนะคะ
อ๋อ 120
ต้นละ 120 อันนี้
เนี่ยฮะกระถางใหญ่ๆแน่น
ใช่อันนี้จะเป็นรุ่นพิเศษค่ะ ถ้าอย่างนี้150 บาทเป็นไม้สเปซค่ะ
ๆอืม
นี่
เนี่ยเดี๋ยวคำว่าสเปรดก็คือมี
สวยๆเขาจะเล่นด่างเล่นสเปซ
เล่นมีด่างรอบๆเห็นไหมฮะสวยงาม
ใช่ ถ้ายิ่งสเปซชาร์จเป็นแบบเหมือนหูไฟแพงกว่านี้เยอะค่ะ
มีสีเหลืองแซมใช่ไหม
อันนี้คือใช่มันจะมีแบบมีแซมมีอะไรเงี้ยค่ะอยากเยอะกว่านี้สเปซเยอะกว่านี้ก็จะแพงขึ้นค่ะ
อืม อืม อ่า อืม
อันนี้ก็แพงในระดับหนึ่งคือทุกดอกเขาจะมีเรียงให้ขอบขาวข้างบนหมดเลย
อืม
สวยๆค่ะ แล้วก็มันจะมีชุดนี้จะต้นละ100 บาทค่ะอันนี้มาแล้วส้มกาญจนาดอกใหญ่ๆอันนั้นหวายหอมค่ะ
เนี่ยฮะ สวยๆ สีออกเขียวๆเหลืองๆ อืม หอมด้วยใช่ไหม
มีกลิ่นแต่ว่าเขาจะอาจจะไม่ได้แรงมากค่ะ
อืมสี เขียวอ่อนออกเหลืองๆราคา 100 บาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะชุดนี้100 ทั้งหมดเลย
โอ้โห 100 บาทสวยๆเนี่ย เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย
ชุดนี้จะเป็นรุ่น120นะคะเนี่ย
รุ่น 120นะ
บางกระถางมี2สีแล้วแต่ค่ะแล้วแต่เขาทำมาอย่างต้นเนี้ย
อืม อืม
ได้ทั้งสีชมพูเข้มแล้วก็สีขาว
อืม
ขอบสีขาวชมพูค่ะ สีขาวใส่ชมพูเนี่ยรุ่นเนี้ยใหญ่มาก
เนี่ยฮะ
แพงจาก80 บาทนิดนึงค่ะ
เนี่ยเนี่ย120เห็นไหมฮะกอแน่นเลย
ใหญ่มากค่ะ
ไป แขวนสวยๆเลย
ได้
เนี่ย
แล้วก็จะมีแคปแต่เขายังไม่บานค่ะรุ่นนี้จะ250เป็นเพลินพิษกับแอนนาดอกใหญ่ค่ะเป็นพันธุ์ดอกใหญ่ที่ออกได้ทั้งปีค่ะ
อ๋อ
ต้องรอบานค่ะหมดแล้วค่ะ
โอเคครับขอบคุณคุณกิ๊กมากเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ